และเผอิญว่าของผมเนี่ยมันเป็นผมพิเศษมากกว่าคนอื่นๆเนื่องจากว่าผมเป็นคนหยิกโดยกรรมพันธุ์รากของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงเหมือนกับผมตรงทั่วไปรากของผมมันก็เฉมันก็เอียงมันก็อะไรอย่างเงี้ยต้องใช้มืออาชีพถึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เป็นงานยากอันดับหนึ่งเหมือนกันสวัสดีครับผมมอริสเคครับ อ๋อถ้าถามว่ามารักษาหรือมาดูแลที่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีเนี่ยนานขนาดไหนแล้วเนี่ยเรียกว่า 2-3 ปีแล้วนะ 4-5 ปีแล้วก็ได้นะเริ่มต้นมาจากการที่ผมมีปัญหาเรื่องศีรษะเริ่มล้านก็เลยมารักษาที่ตรงนั้นก็รักษามาเรื่อยๆหลังจากนั้นเริ่มไปผิวพรรณเริ่มไปรูปร่างสรุปทำทุกอย่างในเวลา 4 ปีที่ได้รู้จักศูนย์การแพทย์ธนบุรีแห่งนี้และรู้จักหมอโจที่น่ารักเนี่ยนะครับเรียกว่ามีความมั่นใจมากเมื่อมารักษาและมาหาคุณหมอโจที่นี่ครับ เพราะเรามั่นใจในคุณหมอโจและก็ทีมงานของเขา เพราะเรารักษาเรื่องผมของเราเนี่ยมาที่นี่มาตั้งแต่ตอนต้นๆรักษาของผมแล้วเช่นผมตรงกลางศีรษะเริ่มล้านพอรักษาโดยการกินยาเนี่ยมันดีขึ้น แต่ไอ้ที่มันไม่สามารถที่จะทำให้มันดีขึ้นได้ก็คือช่วงหน้าผากนะครับที่เป็นรูปตัว M หลังๆมันไม่ใช่ M แล้วมันเริ่มเขอเข้าไปเยอะแล้วมันไม่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเกิดเรากินยาอย่างเดียวน่าจะไม่รอดอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าก็มาผ่าตัดได้เลย คุณหมอชวนมาหลายครั้งแล้วแต่จากการที่ได้คุยกับคุณหมอคุณหมอก็อธิบายว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายนะครับแล้วก็มีทีมงานที่เป็นคุณหมอมืออาชีพเลยเนี่ยนะครับที่เข้ามาดูแลเป็นอย่างดีก็เลยว่าไม่น่าจะต้องเป็นห่วงอะไรครับแล้วเรามาดูนะครับว่าผมจะผ่าตัดจะเป็นอย่างไรบ้างและออกมาหน้าตาจะหล่อกว่านี้หรือไม่ผมว่าเรื่องความหล่อเนี่ยมันช่วยไม่ได้ว่าผมเกิดมารูปหล่อมากพูดเลย วันนี้จะมาปลูกผมเป็นครั้งแรกในชีวิตจะถามเลยว่าตื่นเต้นไหมตื่นเถอะทั้งตื่นและทั้งเต้นเพราะว่าเราไม่เคยทำอย่างที่หลายๆคนทราบนะครับผู้ชายส่วนใหญ่ที่มีอายุเยอะแล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาคือตรงกลางนี่จะเริ่มบางลงเริ่มหายไปข้างหน้าจากที่เป็นง่ามคอดูสวยงามเข้ากับชื่อที่ชื่อมอริสเป็นตัว M ยักษ์น้อยๆทีนี้เป็นตัว M ยักษ์สูงขึ้นไปอย่างนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยขาดความมั่นใจเพราะว่าเราต้องทำงานเราก็เลยโอเคจัดการว่าเราจะทำละก็เตรียมตัวกันจนมาถึงวันนี้แหละครับ เริ่มจากเขาก็ต้องมาเช็คสภาพของผมของเราก่อนว่าผมของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างสิ่งหนึ่งที่จะต้องเช็คก็คือความหนาแน่นของรูขุมขนของผมอะไรเงี้ยมีมากน้อยขนาดไหนแล้วก็มาวัดดูว่าส่วนที่เราต้องการเพิ่มเนี่ยหรือส่วนที่เราต้องการปลูกผมเนี่ยต้องใช้กี่กราฟเขาก็จะเรียกกันเป็นกราฟนี่ภาษาการปลูกผมนะก็เรียกเป็นกราฟอะไรอย่างเงี้ยฮะพอเรารู้ว่าเราอยากปลูกตรงนี้แล้วก็มาดูว่าต้นทุนของเราหรือว่าผมจากด้านหลังของเราเนี่ยมีมากน้อยขนาดไหนที่จะมาปลูกเขาก็ต้องถอนผม ถอนรากผมจากด้านหลังเพื่อเอามาใช้วิธีการถอนเขาก็จะมีเครื่องถอนช่วยถอนทีละเส้นทีละเส้นทีละเส้นเส้นแต่ก่อนถอนเขาต้องมีการตัดผมให้สั้นประมาณเหลือประมาณ1นิ้วก็ต้องมีการตัดผมก่อนเพราะของผมเนี่ยไม่ได้ตัดผมมาก่อนก็เลยต้องมีการไถผมด้านหลังออกนะครับเหลือให้สั้น1นิ้วแล้วก็เริ่มทำการเอารากผมจากด้านหลังเนี่ยเอามาปลูกวิธีการเอารากผมจากด้านหลังก็คือเราต้องนอนคว่ำเพื่อให้เขาเนี่ยจัดการถอนรากถอนโคนผมออกมาเพื่อเอามาใช้แล้วก็ใช้เวลาประมาณนอนคว่ำเนี่ยประมาณ 3-4 ชั่วโมงซึ่งถามว่าอาการตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรมันเมื่อยเพราะมันต้องนอนนานแล้วมันก็จะเมื่อยหลังอะไรเงี้ยแต่ทั้งหมอและพยาบาลที่ทำดูแลอยู่นั้นนะเขาก็เข้าใจเขาก็จะให้เราเนี่ยผ่อนคลายอิริยาบถอะไรเงี้ยทีนี้ต่อมาก็นอนหงายเพื่อปลูกผมในบริเวณที่เราต้องการการปลูกผมเราก็ต้องพยายามทำตัวนิ่งและให้เขาเนี่ยได้ปลูกผมในบริเวณที่เราต้องการบริเวณที่ผมต้องการก็คืออยู่ตรงประมาณตรงนี้ที่ผมปลูกอยู่เนี่ยนะฮะผมก็จะนอนหงายนั่นอีกประมาณสัก 5-6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะฮะก็จะใช้เวลาเพราะว่ามันต้องเป็นงานศิลปะมากๆนะคุณลองคิดดูก็แล้วกันว่าเส้นผมแต่ละเส้นมันเล็กขนาดไหนเราต้องเจาะรูแล้วก็ต้องเอาผมเนี่ยใส่ลงไปและเผอิญว่าของผมเนี่ยมันเป็นผมพิเศษมากกว่าคนอื่นๆเนื่องจากว่าผมเป็นคนหยิกโดยกรรมพันธุ์รากของผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ตรงเหมือนกับผมตรงทั่วไปรากของผมมันก็เฉมันก็เอียงมันก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ทำออกมาแล้วเป็นอย่างไรติดตามดูก็แล้วกันนะครับ วันนี้เป็นวันที่2แล้วที่ได้ทำการผ่าตัดปลูกผมมาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าตอนที่ทำเนี่ยเป็นไงบ้างคือหลังจากที่หมอและพยาบาลเนี่ยนะครับผู้ช่วยเช็คกันแล้วเนี่ยว่าผมเราเอามาปลูกตรงไหนต้องปลูกเท่าไหร่จากจำนวนที่ผมด้านหลังเราที่มีเนี่ยนะครับก็สรุปกันเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะครับปกติผมของผมมันจะดูฟูมันก็จะดูเยอะแต่จริงๆแล้วอะถ้าเอารากผมจริงๆแล้วอาจจะมีน้อยกว่าคนอื่นฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมตั้งใจทำไว้เนี่ยมันก็เลยต้องเอาให้มันเหมาะสมกับพื้นฐานหรือว่ากำลังที่เรามีสะสมอยู่นั่นก็คือเรามีเท่าไหร่เราก็ทำเท่านั้นนะฮะต้องใช้มืออาชีพถึงจะทำสิ่งเหล่านี้ได้เป็นงานยากอันดับหนึ่งเหมือนกันต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ศูนย์การแพทย์ธนบุรีโดยฝีมือของหมอโจเนี่ยนะผมเชื่อว่าการปลูกผมของผมเนี่ยน่าจะมีปัญหามากและคนที่ทำอาจจะท้อใจจนแบบว่าทำไม่ไหวก็ได้เพราะมันยากจริงๆเคสของผม ผ่านไปแล้วอาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่2เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยแผลก็เริ่มแห้งแล้วนะครับแล้วก็เริ่มติดพอสมควรนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์ตรงคือเวลาแผลมันเริ่มแห้งแล้วมันก็จะเกิดอาการคันอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องพยายามบังคับตัวเองว่าไม่ให้เกาเยอะเพราะถ้าเกิดเกาเยอะเนี่ยแผลมันอักเสบขึ้นมาเราหัวเราก็จะเป็นแผลที่แบบว่าอาจจะไม่น่าดูนักเวลาตัดผมสั้นอะไรอย่างเงี้ยส่วนด้านหน้านี่ก็เหมือนกันฉะนั้นสิ่งที่หมอแนะนำก็คืออย่าพยายามไปแกะไปเกาโดยรวมแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับที่เป็นเอฟเฟกต์กับตัวเองแค่เรื่องของอาการคันมันทำให้เราต้องทำใจเอาชนะกับมันมากคันมากๆก็ แค่นี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ไม่ควรเลยนะครับก็คือว่าช่วงอาทิตย์ที่2เนี่ยนะครับเริ่มสระผมได้ให้น้ำไหลผ่านได้แต่เวลาคุณสระผมคุณห้ามเกานวดเฉพาะตรงส่วนที่บริเวณที่เราไม่ได้ปลูกขนเนี่ยได้สระผมอะไรเงี้ยเราก็อยากจะนวดอยากจะเกาให้มันคลายความเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ต้องทำใจที่จะไม่ไปยุ่งกับบริเวณที่เรามาปลูกถ่ายผมกันครับ